สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีมื้อฝนตกนะครับ หลังจากคาจิกิออกนะครับ ก็มีได้ข่าวว่าพายุมาอีกลูกหนึ่งนะครับ ตกเบิดมื้อแล้วครับตั้งแต่เช้าพุ่นละนะครับ จนเท่าเดี๋ยวนี้แหละครับ เป็นเหมือน depression นะครับบ่ได้แฮงคักดอกก็สิมาชมต่อหัวหัวเสือนะครับ ว่ามันเฮ็ดทางได้หลายปานใดแล้วนะครับใหญ่ปานใดแล้วนะครับ มามาชมกันเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ต่อหัวเสือนะครับ โอ้ ห้างใหญ่คักแล้วครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้ประมาณอยู่ น่าจะสิฮอดเดือนแล้วล่ะ เขาสัปดาห์ที่สี่แล้วล่ะ อยู่ข้างบ้านผมนะครับ ต่อหัวเสือนะครับ ถือว่าห้างใหญ่ทีเดียวนะครับพี่น้อง